สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์คือตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ชะตาการงานชะตาการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร แนวโน้มในดวงชะตาในครรลองต่างๆนะครับน่าจะเป็นอย่างไรนะครับนะก็มาฟังกันได้เลยชาวลัคนาราศีพิจิกที่เข้ามาชมครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม นะท่านใดที่กดติดตามแล้วกดแชร์ตลอดนะครับให้กำลังใจตลอดขอให้ท่านนั้นเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตาชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นด้วยอิทธิพลของดวงดาวในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะครับไปจนถึงประมาณวันที่ 24 เนี่ย ทำอะไรต่างๆในช่วงนี้นะครับอาจจะมีคนคอยอิจฉาหมั่นไส้นะทิ่มแทงอยู่เบื้องหลังหรือมันยังแปลว่านะครับคุณจะมีการเจ็บป่วย ต้องระวังคดีความอุปสรรคศัตรูหรือสิ่งขวางกั้นหรือการตัดสินใจกรอบความคิดต่างๆนะครับนะในช่วง ถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะมีเหตุการณ์ให้คนมาก้าวก่ายในกิจกรรมบางอย่างที่คุณดำเนินไปมีคนมาจ้องจับผิดคุณก็ได้หรือมันยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่าคุณได้ไปยุ่งเรื่องราวของคนอื่นแม้คุณไม่อยากจะยุ่ง มีคนมาตำหนิคุณก็ได้นะครับ มีคนมาคอยตำหนิคุณหรือมีคนบางคนมาตำหนิคุณ นะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีก็ได้ตรงนั้นนะครับชาวพิจิกยังดวงชะตาในช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์การแข็งข้อต่างๆตรงนี้ต้องระวังการเตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำการผ่าเจาะหรือการวิวาทะการโต้แย้งการขัดแย้ง นะครับมีเหตุการณ์ให้คุณได้เถียงได้โต้แย้งก็ได้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ระวังอารมณ์ความมั่นใจต่างๆและความคิดและการแสดงออกบางอย่างนะครับกับผู้อื่นแล้วเขาจะรู้สึกไม่ดีกับคุณตรงนี้ต้องระวัง ดาวยังแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะได้ศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆคุณจะได้สัมผัสสิ่งใหม่ๆคุณจะได้สื่อใหม่คุณจะได้เห็นอะไรใหม่ๆเห็นภาพที่คุณไม่เคยเห็น นะครับได้ยินข้อมูลที่คุณไม่เคยได้ยินนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับในด้านของ สังขารนะดวงว่าสังขารหรืออายตนะ ตรงนี้ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจลิ้นกายนะครับ นะอาจจะไปกระทบ นะครับกับบางอย่างนะครับหมายถึงว่าอวัยวะบางอย่างในร่างกายพูดง่ายๆดีกว่านะครับจะมีการเสื่อมโทรมหรือมีการชำรุดนะครับไม่ได้พักผ่อนที่เพียงพอตรงนี้ต้องดูแลสุขภาพ อีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีพิจิกในด้านของการงาน การงานชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ นะอาจจะมีงานมาทำที่บ้านหรือต้องหอบงานมาทำที่บ้านสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำหรือว่าทำงานใดๆนะครับหรืออยู่ที่บ้านกับต้องยังคิดเรื่องงานหรือมีกิจกรรมทางการงาน บางอย่างที่ต้องเอามาทำต่อที่บ้านนะครับก็ได้ หรือมันแม้กระทั่งมันแปลว่านะครับจะมีคนในครอบครัวมีญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวก็ได้เอาใจมาผูกพันกับงานเราหรือคุณจะเกิดกิจกรรมเกิดโปรเจกต์บางอย่างกับคนในครอบครัวหรือท่านใดที่ทำงานกับคนในครอบครัวนั้นจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีท่านใดจับงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับมีมุมที่ดี อีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีความโชคดีบางอย่างเกี่ยวกับมิตรสหายเพื่อนฝูง การ connection การติดต่อการสื่อสารการประชุมการอบรมการสื่อสารกับผู้คนนั้นมีความสำเร็จด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกยังจะมีโชคลาภนะครับ นะมีโชคลาภบางอย่างจากเพศตรงข้ามนั่นหมายถึงว่า ท่านใดที่มีคู่ นะครับจะมีโอกาสได้เงินได้งานได้ผลประโยชน์ นะครับหรือได้การช่วยเหลือดีๆหรือท่านใดไม่มีคู่จะมีคนมาชอบ หรือคุณจะมีเพศตรงข้ามนะครับเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลในสิ่งบางอย่างที่คุณมุ่งมา่ปรารถนา ชาวลัคนาราศีพิจิกยังจะมีโชคในเรื่องของเงิน นั่นหมายถึงว่าคุณจะมีเหตุการณ์ให้คุณได้เงินง่ายๆ หรือแม้กระทั่งมันยังแปลอีกอย่างหนึ่งว่า นะครับคุณจะมีโชคจากคนในครอบครัวเช่นมีญาติพี่น้องนะครับ นะหรือว่ามันเป็นลักษณะของ บุตรบริวารก็ได้นะได้ลาภเป็นบุตรบริวารท่านใดที่เคยเกื้อกูลบริวารเคยช่วยเหลือบริวาร นะครับช่วงนี้บริวารจะนำลาภนำความพึงพอใจทางจิตการช่วยเหลือดีๆการให้กำลังใจบางอย่างเข้ามาสู่ตัวคุณ นะครับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ในด้านของการเงินเนี่ยนะครับการเงินอาจจะมีรายจ่ายเก่าๆหรือรายจ่ายที่เพิ่งสร้างมาแล้วต้องมีรายจ่ายที่จมไปได้เงินมาต้องจับจ่ายออกไปมีรายจ่ายไปกับการปรนเปรอเพื่อนฝูงมิตรสหายเกี่ยวกับยา นะครับเกี่ยวกับยาเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้เกี่ยวกับการซ่อมแซมของเสียหายแบบนี้ก็ได้ นะครับแต่จะมีช่องทางรายได้พิเศษหรือมีเหตุการณ์ให้ได้เงินบางอย่างมาง่ายๆ นะครับดาวยังแปลอย่างว่าชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับที่มีรายได้พิเศษรายได้ที่2นะครับมันจะทำเงินได้ดีมากขึ้นในช่วงครึ่งเดือนกุมภาพันธ์หรือท่านใดที่มีธุรกิจกิจการส่วนตัวการงานของคุณการเงินของคุณในเรื่องของอินคัมนั้นจะไปในทางที่ดีมากขึ้นนักเสี่ยงมีโอกาสถูก ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ การซื้อหวยนะครับหรือว่าการทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับการเสี่ยงให้ใช้เลขเกี่ยวกับ เลขบัญชีธนาคารนะครับ เลขเกี่ยวกับ คนรักคู่รักนะครับ นะเช่นวันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดอายุเต็มอายุย่างเขานะครับนะเลขเกี่ยวกับตัวเขานะครับ แม้กระทั่งมัน เป็นลักษณะของ คือดาวดวงดาวเนี่ยมันบอกว่า ต้องทำบุญก่อนด้วยนะครับถึงจะมีโชคเพราะดวงบอกว่าคุณจะได้ทำบุญนะครับคุณจะมีการติดต่อของญาติพี่น้องคุณจะไปยุ่งเกี่ยวกับมรดกคุณจะมีการจัดการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือหลักทรัพย์ นะหรือบ้านรถหรือมีเรื่องให้พยายามทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านนะครับหรือมีเรื่องคนในครอบครัวหรือบ้านรถให้เหนื่อยใจมันแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะได้ เจอคนที่ไม่เคยได้เจอนานๆนะครับเจอคนเก่าๆที่คุณเคยได้เจอหรืออยู่ดีๆคุณไปเจอใครบางคนเหมือนรู้สึกเหมือนได้เคยเห็นเคยเจอ นะครับดาวบอกอีกอย่างหนึ่งว่าคุณจะได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์การกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการเข้าใกล้ศาสนาจะเป็นสิริมงคลเกื้อกูลดวงชะตาคุณคุณอาจจะได้ทำบุญไปงานมงคลกิจกรรมมงคลบางอย่างหรือได้วัตถุมงคลบางอย่างที่ต้องสโลกกับดวงชะตาอาจจะได้ไปสถานที่เก่าๆสถานที่คุ้นเคยไปครั้งแรกอาจจะรู้สึกว่าเคยได้ไปหรือได้ไปใน ที่ที่เกี่ยวกับวัดโบสถ์ศาลาวิหารนะครับได้ไปปล่อยนกปล่อยปลาคือแบบคาดไม่ถึงเลยในดวงชะตา ชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงนี้จะเนื้อหอมกับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับหญิงนางใดโสดอยู่ถ้ามีใครเข้ามาต้องดูให้ดีระวังเขา มีคู่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในดวงชะตาบางท่านจะมีชาวต่างชาติต่างภาษาหรือคนนานๆทีเจอกันคนต่างถิ่น นะครับ ช่วงนี้ให้เข้าหาธรรมะให้เข้าหาสิ่งที่ดีนะครับ ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกื้อกูลดวงชะตามากนะครับโดยเฉพาะนักเสี่ยงนะครับในช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสเกิดโชคเกิดลาภต่างๆเข้ามาแน่นอน นะครับ เลขเกี่ยวกับคนรักนะอย่าลืมเลขเกี่ยวกับเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือเพื่อนจะนำโชคมาให้นะครับ นะต่างๆนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นเลขเกี่ยวกับบุตรบริวารสำหรับท่านใดที่มีบุตรบริวารเช่นลูกหลานสัตว์เลี้ยง นะครับในเรื่องของดวงชะตาชาวลัคนาราศีพิจิกผมก็พยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับในด้านของความรักอาจจะเจอใครบางคนนะครับที่อยู่ใกล้ตัวหรือมีคนมาแกล้งตีสนิทหรือเป็นคนเพื่อนร่วมงานมีเพื่อนร่วมงานมาชอบหรือคุณไปแอบชอบเพื่อนร่วมงานบางคนหรือมีเหตุแห่งงานให้ได้เจอใครบางคนหรือเจอใครบางคนในสายงาน หรือมีคนเอางานมาบังหน้าหรือตัวคุณเอางานไปบังหน้าเพื่อจะคุยกับใครบางคนแม้กระทั่งมันแปลว่าท่านใดที่มีคู่จะเกิดงานร่วมกับคู่หรือกับคนในครอบครัวหรือมีเหตุการณ์ให้คุณกับคู่ครองวางแผนทางการงานกัน นะครับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ชาวลัคนาราศีพิจิกดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกดติดตามกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยครับนะวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ท่านใดอยากดูดวงกับลูกศิษย์ผมก็แอด ID Line ไปด้านบนนะครับวันนี้สวัสดีครับ